กัด
โอเคเอาเลย
สวัสดีครับแต่ผมจะมาตีลังกาสามรอบจบใช่ไหมครับ เดี๋ยวเล่นเกมต่อคำถามนะครับ เอาอ๋อก็จะครบแล้วนะ
ครับ
แล้วก็
ตาพี่ใช่ไหม
ได้
คำถามมา
ขั้นคือแต่คณิตศาสตร์จริง
เออ ปลาหมอดูกรุงดูกรุงเทพหรือว่าอยู่บ้านนอก
ๆก็แต่ใครนะ
ปลาหมออยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่บ้านนอก
บ้านนอก
ถูกต้องบ้านนอกปลาหมอมีเยอะไหมครับ
เยอะมั้ง
ครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ถูกถูกแล้วถูกแล้วครับ
เออ
วางเลยครับ เวลาคุณตับจับปูต้องจับข้างหลังหรือว่าจับข้างหน้าครับ
เอาตาผม
โอเคตามน้องใช่ไหมครับ
เอ๊ะ ก็แต่หนูบอกว่าคณิตศาสตร์พี่การ ก็แต่พี่การบอกว่าปลาหมอ
เออตาน้องอ่ะ
ไม่คือหนูให้พี่การเป็นคณิตศาสตร์
โอเคเปลี่ยนคณิตศาสตร์เลยเหรอ
ใช่
โอเคเอาใหม่ครับ คณิตศาสตร์ง่ายสุดแล้วสิบห้า บวกสิบสองเท่ากับเท่าไหร่
สิบห้าสองสิบห้าเอาสิบห้าไว้ใจ ดูไปดูมาติก่อน สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบ เอ็ดยี่สิบสองสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
ถูกต้องครับ ไปคณิตศาสตร์ยากสุดแล้ว สามสิบสาม
เฮ้ยครับผม
โอเค ลืมไปครับ
ยี่สิบบวกห้าสิบได้เท่าไหร่
ง่ายมากครับเจ็ดสิบครับ
ได้
อ่าคุณนี่ไปจับไปตอบถามด้วยครับไปเข้าไปเลยครับ มานี่ยังครับ
ถ้าคุณมายุ่งมากนะจับเลยจบ
ครับ ไม่ไม่เกี่ยวถ่ายต่อครับ
ตาปากกัดอะ
อืมตามพี่ใช่ไหม
ตาพี่โฟกัสอะ
สี่สิบ บวกสี่สิบเท่ากับเท่าไหร่
ไม่รู้ งั้นขอเฉลยจบ
อ่ะเราแพ้แล้วใช่ไหมแปดสิบครับ
ว่าเป็นคือ
ครับ ไปตามน้องไปต้นครับ
หนึ่งร้อยบวก หนึ่งพันได้อะไร
หนึ่งหนึ่งหนึ่งไอ้หนึ่งพันหนึ่งร้อยครับ
เอ้ยหนึ่งได้
ตามพี่แล้วใช่ไหม
เอ้ยจะถึงเลย
อ่ะ ไปลบแรกนะตอบได้ไหม
ไม่ได้
อ่ะหลักหลัก หลักหน่วยก่อน ง่ายสุดแล้วเจ็ด ลบหกเหลือเท่าไหร่
เจ็ดลบหก
ง่ายแล้วครับ
แต่ไม่เคยเรียนในวิชาเนี้ย จริงแต่ไม่เคยเรียนวิชาลบเลข
เฮ้ยปหนึ่งโรงเรียนไม่ใช่เหรอวิชาลบเลข
ไม่เรียน
ในเรียนต้องเดาครับเดาให้ถูกครับ
ไม่รู้
อาวิวผมเฉลยคำตอบคือหนึ่งครับ เชิญครับ
โอเคถ้าคุณมีบ้านสองหลังแล้วคุณมีบ้าน ห้าสิบหลัง โอ้
เอาเอาไงต่อครับ
แต่ถ้าคุณมีเงินอยู่ประมาณ ห้าสิบล้าน คุณคุณซื้อบ้านประมาณห้าสิบหลัง แต่เงินที่คุณคุณหมดเหลือเท่าไหร่ โอเคงั้นเดี๋ยวลดฮะ
เอ่อ
งั้นเดี๋ยวลด
พี่พี่พี่ยาวนะ ยาวได้ไหม
ก็เลยหนูก็ไม่รู้นะ
พี่ว่าศูนย์
แต่หนูไม่รู้
โอเคไม่รู้ถ้าถ้าคุณไหนรู้มา กดติดตามผมนะครับ
ใช่ครับ
อ่าขนาดนี้ยากเกินไป
ใช่ครับ
ขนาดขนาดคุณเด้าตอบไม่ได้เลย
แต่คนพูดยังตอบไม่ได้
เอ้ย ต่อไป เออสัตว์อะไร
สัตว์สัตว์อะไรมีปีก
เอ้ย สัตว์อะไรชอบปีนต้นต้นไม้บ่อยที่สุด
ลิงเหรอไปไหม
มีสัตว์อะไรมั่งให้เลือก
กระรอก
กระรอกมีอะไรต่อครับ
ลิง งูมั้ง
ถูกต้องครับงูก็มีครับ
แต่มันก็เลื้อยไป
มีอะไรมีอะไรต่อครับ
ได้